อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ค่ะนี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะว่าตัวเองเนี่ยชื่ออะไรแล้วก็มาจากคณะอะไรคะ
ค่ะนี่ชื่อนิธิดาและดีนะคะ ชื่อเล่นว่านิดาค่ะ ก็จบมาจากมหาลัยเกษมบัณฑิต คณะศิลปศาสตร์วิชาสาขาการจัดการโรงแรมค่ะ
อ๋อแล้วคณะของนี้เนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
โดยตรงก็จะเป็นพวกการบริการนะคะ การใช้ mindset ค่ะบริการนะคะ การพบเจอกับลูกค้าเราจะทำยังไงให้ลูกค้ามีความประทับใจอะค่ะ แล้วก็อาจจะมีวิชาเลือกต่างๆ เช่นการทำครัวแล้วก็การทำกาแฟ
แล้วนี่เรียนจากทินกรพิทยานุสรณ์เนี่ย สามารถนำไปต่อยอดในรั้วมหาลัยได้ไงเหรอคะ
ก็จากทินกรนะคะ มันก็จะมีสิ่งเล็กๆที่เราทำบ่อยๆเนาะเช่นการ present หน้าแถวอะค่ะ การ พูดศัพท์ภาษาหน้าแถว หรือว่าการออกไปพูดนอกห้องหน้าห้องอะค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะช่วยเราต่อยอดในเรื่องเล็กๆ ไปสู่การ present ใหญ่ ๆ ได้อะค่ะ อันนี้มันจะช่วยเรามากๆเลย
และคณะของนี้นะคะจบไปเนี่ยทำงานอะไรได้บ้างเหรอคะ
อันนี้มันก็จะเน้นไปที่โรงแรมนะคะ หรือว่าอยากจะไปทำรีสอร์ทอะค่ะ มันจะเน้นเกี่ยวกับการบริการเนาะ แล้วก็การพบเจอกับลูกค้าค่ะ หรือว่าถ้าเราชอบวิชาเลือกในสาขาเนี่ย ก็จะมีการทำกาแฟก็ได้ อยากไปเปิดร้านกาแฟ หรือว่าไปทำร้านอาหารก็ได้
อ๋ออยากสักกะเราไขรันมากเลยนะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ